ไม่ได้เดายากแต่ก็แต่ก็ตื่นเต้นมันมันเขาเรียกว่าอะไรมันเล่าเรื่องแบบดีอะ วิธีการเล่าเรื่อง กูอยู่หอคอยใช่หอคอยบอกว่ามอง น่าจะหอคอยอะ
ริมเลยคุมเครื่องด้วยจ้า
tower กูอยู่ tower กูอยู่ tower เฮ้ยใครวิ่งไอสัตว์มึงเก็บรอยเท้าหน่อยไอ้เหี้ย
เมกว่าเมกเมกว่า
โอ้โหแล้วมาเลยเสียง โน่นไงโน่นไงมาจากทางไหนก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย
อุ้ย
ไอ้เหี้ยเจอสามคนรวดเลยอะโจ้มึงอยู่มุมนั้นอะดีแล้วไอ้เหี้ย คือตอนนี้แม่งโดนสามตัวเลยอะ
แต่เจ้าอยู่ใกล้ๆนะ
ไอ้ที่นั่นล้มแล้วว่ะกูต้องไปช่วยมันก่อน
โอ้คุมเครื่องหมดเลย โทเทมธรรมดา
ไม่ได้ละมันดิ้นไม่หลุด ดิ้นไม่หลุดแล้วมันน่าจะเจอกู
อุ้ยมีบาร์บีคิวใครมีบาร์บีคิว
มันไปหามึงมึงไปหาใคร
เปล่าเจ้าใช้เปิดไอ้เจ๊ไงไอ้เจ๊อะแล้วมันเห็นแล้วมันลด stack ลด
อ๋อเหรอ ไอ้ที่ตรงนั้นจะโกรธกูไหมถ้ากูขอฮิวก่อน
มันอยู่ใกล้ตัวนี้เหรอวะมันเสียงใกล้
ใช่ใช่มันอยู่ใกล้ๆกูนี่แหละ โอ้ยมันอยู่ข้างล่าง ไอ้ที่นั้นต้องช่วยแล้วไอ้ที่นั้นช่วยแล้ว
จะช่วยแล้วจะช่วยแล้ว
ต้องช่วยก่อนแล้วเพราะว่ามันน่าจะไปเอามึงก่อนมันยังไม่มาเอากูอะ
เฮ้ยเพื่อนไปไหนวะ
มีใครปั่นเครื่องอยู่ไหมเนาะอีกคนหนึ่งควรจะปั่นเครื่อง
ไปไล่ตัวนั้นหน่อยเค
เดี๋ยวเช็ครูนก่อน
โอ้ไล่ตัวนั้นหน่อยเค
ไม่มีรูนตัวนั้นล้มแล้วเหรออยู่ไหนวะ
โดนไล่โดนไล่อยู่โดนไล่อยู่
มากูอยู่กับเจฟในกลางบ้านอ่ะมึงเหรอ
เออ เรียกว่าเป็นสีใหญ่มาก
กูต้องบล็อกอีกทีหนึ่งอ่ะไอ้เหี้ยบล็อกตอนอุ้มนี่ได้สองบั้งเลยวะ เหี้ยแต่เครื่องยังไม่เสร็จเลยอีกตัวหนึ่งมันน่าจะได้นะเครื่องนึง โจมันลากเข้ามาข้างใน มันไม่เอาอ่ะมันเอาเอามึงบล็อกมึงบล็อกมึงบล็อก แล้วมันกลับมาเอาเครื่องไอ้เหี้ยนั่นน่าจะหลุดแล้วเพราะว่ามันมาหากูเยตามอน เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยกูอยู่นี่เว้ยเฮ้ย อ้าวเหี้ยไปตามไปตัวนึง
เฮ้ยมันตามกูกับไอ้เหี้ยเหี้ยเฟงหมินอะ เฮ้ย กูฮิวเฟงหมินอยู่นะมันอยู่กับมึงวะโจ
เออไอ้นั่นไอ้เมคฮิวเจ้าอยู่
แสดงว่าไม่ค่อยเก่งอะตัวนั้น
มันมันจะว่ามันตัดสินใจผิด
โอ๊ยเชี่ย มันมาแล้วว่ะไอ้เหี้ย
อุ้ยเหี้ย มีบาร์บีคิวแน่ๆไม่ก็ Nurse
ชะไม่รู้ว่ะกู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 โดนก่อนแล้ว
stack เจ้าเหลืออันเดียวแล้วอะ โอ้ยเก้าอี้ร่วง อันแรกไปแล้วหกสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
โอ้ยเฮีย จะวิ่งมาพับไม้ไปโดนแทนแม่งแต่กูได้ติดทานอสแล้ว
โอเค
มันปล่อยไฟฟ้ามันกูโดนพับไม้ เออกลับมาแล้วน่าจะอุ้มแล้วน่าจะอุ้มแล้วไม่น่าทันไม่มีคนพับไม้โอ้ไปฮิวโดนเออเฟงหมินอยู่นั่นน่ะอยู่วิ่งตามเลยตัวนั้นน่ะฮิวแม่งก่อนมันจะเสร็จแล้ว นั่นมึงหรือเปล่าเนี่ยคนสแนปหรือคนฮิวเนี่ยมึงอะ
โจนั่นถอยไอ้โทเทม
อ๋อเออ กูโดนลงบ้านฟ้าน่ะเออเดี๋ยวดูให้มันวิ่งไปแล้วมันวิ่งไปแล้วไม่รู้ไปหาใครแต่มันไม่น่าไปหามึงมันไม่เห็นมึงใช่ไหมล่ะ
โอ้โห เออหมดเลยว่ะเยี่ยหมดแล้วโควต้ากู
มันน่าไปหาไอ้คนอื่นอ่ะเอ้ยไปไล่ตัววิ่งไล่ตัววิ่งไล่ตัววิ่งอยู่ไม่รู้ใครวะ
วิ่งทะลุบ้านใหญ่อยู่ วิ่งทะลุบ้านใหญ่อยู่
มันไม่ได้วิ่งมึงมันไม่ได้ไล่มึงมันไล่ตัวไหนไม่รู้วิ่งฉีกไปทางไกลๆเลย
โอ้ ไล่โจแล้ว
เอาชิบหายจริงเหรอไอ้ตัวนั้นวิ่งมาช่วยกูแล้วมึงลากถอยกลับไปกันแล้วกัน
โจวิ่งฉีกแล้วโจวิ่งฉีกกลับไปแล้ว
เฮ้ยกูมีทานอนแล้วไอ้เฟงหมีกลับมาช่วยกูแล้ว ถ้าหลุดแล้วบอกนะ
เฮ้ยเม็กไอ้สัตว์ เอาเม็กบล็อกให้ไอ้เหี้ย
ไอ้ไม่คงแบบว่างอ่ะมันคงว่างไปอ่ะ เดี๋ยวกูจะเอาเครื่องลงบ้านฟ้าเนี่ยกับไอ้เฟงหมินเลย
โจอยู่บ้านใหญ่กำลังวิ่งออก
เออเออมึงวิ่งไปเถอะไม่เป็นไร
โอ้ห้อง ตรงใกล้ห้องวีไวสัตว์วิ่งฉีก
กูมีทานอส ยังไม่โดนสแนปว่ะ
โอ้ยล่วงโอ้ยยัดแม่ล่วงตรงตะขอเลยเฮ้ย
เฮ้ยต้องฮิวเมกก่อนว่ะ มันมาทำพวกกูแน่ๆใช่ไหมโจ
ใช่ใช่ใช่
ไปวิ่งวิ่ง
โหสามคนยัดแม่
มันไม่รู้อ่ะดิว่ามีไอ้หน้าไหนสองตัวยังปั่นต่อเลย
เฮ้ยมีคนโดนไล่เว้ยมีคนโดนไล่สักคนอ่ะโอ้วิ่งโคตรไกลเลย
อ๋อ กูกำลังวิ่งไปหามึงเนี่ย ทำไมเสียงอยู่แถวนี้วะ
มันวิ่งโอ้ยโอ้ยตัวตรงกลางโดนตีไอ้เหี้ยใครไม่รู้ หิวเลยหิวเลยอีฟิงหวินวิ่งมาไอ้เม็กโดนไล่
หาฮิวเลยนะลุมฮิวลุมฮิว
เออหิว
เราหาเครื่องแถวๆนี้เอา
ไหลเอ้ยไม่ใช่ไหล
เหมือนจะดีนะแต่ว่าปั่นในเครื่องเดียวเองเฮีย
มาว่ะ โหน่าจะแห่กันมาแล้วบอกว่านะ
ใช่เสียงแม่งมาแถวนี้วะ
โอ๊ยข้างหลังไง
เฮ้ยโจ้มันไล่กูมันไล่กู กูไปละ
โอ้ยตีกูตีกู
ไอ้เฮียจริงเหรอ
ไอ้สัตว์
เฮ้ยนี่กูวิ่งเข้าบ้านหรือไปปั่นบ้านใหญ่ดีกว่า
เฮ้ยเม็กนี่หว่าไอ้เม็กอีกแล้วไอ้สัตว์เม็กเป็นเหี้ยอะไรชอบอยู่ตรงนี้วะ
ไอ้เม็กเจ็บอยู่ปะ
เจ็บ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 
โอ้ทำไมเครื่องหายเลยวะ เฮ้ยมันกลับมาในบ้านใหญ่เหรอวะมันไล่มึงอยู่ปะ
ไล่ไล่ไล่โอ้ยเย็ดแม่
ตัวรอบไหนรอบสองเหรอ
เออไอสัตว์
เออรู้สึกมึงอะใช้แทงหลังคุ้มกว่ากูอีกกูไม่ได้ใช้เลยเฮีย
ต้องหัดใช้เอ้ยมันต้องใช้บ่อยๆไงแรกๆโจกด
กูปัดอยู่กลางบ้านนะถ้าหลุดบอกกูนะ
โจกำลังวิ่งลัดออกไปแล้วออกจากบ้านแล้ว
เออปัดไปเลยปัดไปเลยกูเฮียเพิ่งปั่นช้าสัตว์อะเพิ่งได้สามสิบเปอร์เซ็นต์เอง
โอ้มันไล่โจอ่ะ
เออมึงแทงหลัง
เฮ้ยเฮียโทษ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  กูไม่มีแมสจบแล้วกูอนาคิน
ไอ้ได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วโจ้สู้ๆกูจะเอาอีกเครื่องนึงก่อนวะเครื่องไม่เดินเลย
แม่ โอ้ยไอ้เหี้ยเดินทางไม่ติดโอ้ยไอ้เหี้ย โอ้ยลบตรงตะขอแล้วกูเป็นอะไรกับตะขอวะเนี่ยมีเปิ้ลเห็นตะขอไหมเนี่ย
เชี่ยไม่น่าเสร็จว่ะเพิ่งได้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์มันมาหากูว่ะโจ้บอกกูโอ๊ยมาหากูแล้วแหละเสียงดังขนาดนี้
ดิ่งไปหาดิ่งดิ่งดิ่งไปหาคนปั่นข้างนอกอ่ะ
เอาเหรอเอาเชี่ยชิบหายแล้วกูก็หนีก่อน
แล้วลุกแล้วไอ้เชี่ยเออใช่ใช่ใช่วิ่งแบบผู้หญิงน่าจะเม็กน่าจะเม็ก เม็กหรือเฟงของเฟงมั้งเยี่ยมจุ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูใช้กล่องฮิวมึงกูถึงรอบสุดท้ายแล้ว แล้วเดี๋ยวไปปั่นในบ้าน
โดนไล่
ในบ้านจะ
อ๋อหาอยู่หาเอาเรียบร้อยกันแล้ว นี่กูได้ปั่นไฟ
เข้าบ้านเลยนะ โอ้ยเครื่องเดินแล้ววะ ไปเข้าบ้าน เข้าบ้านน่าจะเสร็จนะเพราะว่ากูปั่นไปครึ่งเกินครึ่งแล้ว
โอ้ยที่นั่นวิ่งเข้าบ้านหรอปะเนี่ย ทำไมที่นั่นวิ่งเข้าบ้านเหรอวะ
โจเราพอได้ยินเสียงไหมเสียงเครื่องกำลังพร้อมระเบิดพร้อมระเบิดปลอมเฮ้ยโจวิ่งมาหนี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 ไอ้เหี้ย
โอ้โห ไอ้เหี้ย กูกูอะเกณฑ์ โอ้ยตีไม่โดนจากโทษทีโอ้โห
เอ้ยแม่งไม่กระทืบเครื่องเหรอวะแม่งไม่กระทืบเครื่องกูก็เอานะไอ้สัตว์
เดี๋ยวเจ้าฉีกให้เดี๋ยวเจ้าฉีกให้ไปไปแล้วแต่ โอ้ยไปแล้วจ้าโอ้โห สบาย
ไอ้เหี้ยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะได้เครื่องนี้อยู่ มึงลากใส่ใครก็ได้สักคนหนึ่งมึงรอบสุดท้ายแล้ว
โอ้ยยัดแม่สัตว์เอ้ยแม่งจะตรง เรียบร้อยลูกเองไม่ได้ใช้
ไอ้เหี้ยไม่เสร็จว่ะมองไม่เห็นไอ้เหี้ยจังหวะแม่งตอนตัวช็อตช็อตมองไม่เห็นพอดี
ว้า มันไม่เห็นอ๋อน่าจะบาร์บีคิวแหละไม่ใช่เนิร์ดแม่งฮิวสองตัวแม่งไม่เห็นดีเหี้ยโคตรโง่เลย
เสร็จละอีกสองตัวอยู่ไหนวะโจ้
อยู่ใกล้ๆตัวเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อฝั่งนู้นใช่ไหม
เออฝั่งเออคนละฝั่งอะ แต่เหมือนที่เคปั่นเครื่องใหญ่น่าจะอยู่ตรงกลางว่ะ เอือ
สวนวิ่งสวนวิ่งสวนจ้า
เฮ้ยไอ้เหี้ยกดผิดไอ้สัตว์เลยออกไปเลย อ่า
เอาละ
เย้ย
โอ้ติดหลอนแล้วไปแมสไหนดีวะกู ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่เป็นไงละเมิงเหวอแดก
ได้ใช้นั่นได้ใช้
มึงไม่พับไม้มึงโดนกูจุกทั้งวันนะไอสัตว์กูบอกเลยนะ โอ๊ย โอ้ ไม่เอาไม่เอาเข้มเกิน โอ้โหเพื่อน โอ้ยจุกจนเพื่อนเสร็จแต่ว่ากูไปแล้ว เพื่อนกูมีแทงหลังนะเพื่อนเปิดประตูแล้วเพื่อนมาช่วยเลยนะเพื่อน
วะ
โอ้เพื่อนเปิดเลยแล้วมึงเพื่อนมาช่วยกูกูมีแทงหลัง โอ้ยกูได้แทงหลังกูได้เป็นเหยื่อแน่ เฮ้ยได้ออกแล้ว ได้ออกแล้ว
ได้ออกใช่ไหม
โอ้ยรีบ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  หลุมอยู่ข้างหน้าด้วย กูคานออกเลยนะกูคานออกเลยนะกูคานออกเลยนะ ยังไงมึงต้องอุ้มกูอะ โอ้ยแทงไม่โดนโอ้ยไอ้เหี้ย โอ้มือใหม่หัดแทง
ดีนะ
โอ้เสียดายอ่ะคือถ้าแทงนี่ออกเลยอ่ะ โอ้ ได้เป็นเหยื่อด้วยได้ออกด้วย โอ้โหเสียดายมีแทงหลังแทงไม่โดนโอ้โห มาไกลสุดในชีวิตแล้วเนี่ย
ก็บอก
โอ้โหเฮีย